ไฟเออ
ไม่ใช่
มิลินลูก
ไม่ใช่วันวันเกิดหรอก
<laughs> มิลินร้องเพลง Happy Birthday
มา birthday ยังไงนะ นู่นนู่นนู่น นู่นน่ะมันขึ้นเร็วอย่างสว่างเร็วนู่นน่ะจะหมดแล้วนู่น
อ๋อ นู่น
แค่แค่ครึ่ง
มามาหนูมายืนตรงนี้ค่ะ
ไอ้
ตายหมดแล้วด้วย
ไม่ได้คลายอะไรหมดน่ะ
รู้เดี๋ยว
ไม่รู้เรื่องเลย
Good job.
โอ้ย Milin ตื่นเต้นอะไรลูก
ไม่ใช่วันเกิด
อ๋อ ตื่นเต้นกับเทียนไง โอ้ย ดูมิลิน
นู่นไปดูนู่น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 อันนู้นสวยนู่น
พี่ลิเป่าไปละ
นี่
ลิน
ไม่เป่าไม่เป่า
ลินดูนู่นดูดูดูด้านนู้นลูก
ไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันเกิด
มันไม่ใช่ Happy Birthday นะ หมาก็เห่า ดู <laughs> มาลีลูก ฮะโดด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 นะ
ไม่เป่า
อืมมาลีตบมือนะมาลีตบมือ อุ้ยอุ้ยลินลินลูกไม่เป่าค่ะไม่เป่าลูกไม่เป่าทารุปราคาแล้วลูก ไม่เป่าลินมันจะดับหมดแล้วนะคะ ลิน ดูพระจันทร์สิ ไม่เห็นดูมูลพระจันทร์เลยนะมาดูมูลพระจันทร์เลย เอามันจะดับหมดแล้วนะคะลูก ไปแล้วเอาเห่าอีกละเห่าอีกละ ขนมปังเห่านะ <laughs> อ่ะไปแล้วไป